เปิดไทม์ไลน์คดีผู้ต้องหาเยอรมันซื้อบริการเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปีได้ประกันตัวออกนอกประเทศ ก็ต้องบอกก็เรียกว่าเป็นข่าวฮือฮาอย่างมากนะครับ เมื่อนะครับผู้ต้องหานะครับอของต่างประเทศเนี่ยได้ซื้อบริการเด็กอายุ สิบห้า ปีแล้วถูกดำเนินคดีนะครับแล้วก็มีข่าวออกมานะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยนะครับอำนวยความสะดวกโดยเรียกรับสินบนเนี่ย หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีการตรวจสอบนะครับ แล้วก็เรื่องต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าไปตรวจสอบพวกเงินโอนเข้าบัญชีอะไรพวกนี้ ผมบอกเลยว่าเรื่องของการทุจริตแบบนี้ส่วนใหญ่จะรับกันเป็นเงินสดมากกว่า ไม่มีการโอนหรอกครับ เพราะมีการโอนเนี่ยมันก็จะต้องเห็นตัวเลขมีอะไรที่มาที่ไปของเงิน แต่ถ้ารับเป็นเงินสดเนี่ยโอกาสที่จะเห็นเนี่ยมันก็จะยาก แต่ที่แน่ๆนะครับว่าคดีแบบนี้นะครับมันและผู้ต้องหาอยู่ต่างประเทศ การที่ปล่อยตัวออกมาแล้วให้ผู้ต้องหาเดินทางออกไปนอกประเทศได้เนี่ย โอ้โห เมื่อเขาเดินทางออกไปประเทศเขาแน่นอนครับเขาย่อมไม่กลับมาอยู่แล้ว เป็นใครใครก็ไม่กลับครับ ถ้าเป็นคดีแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลย เปิดไทม์ไลน์คดีผู้ต้องหาเยอรมันนะครับ ซื้อบริการเด็กต่ำกว่า สิบห้า ปีได้ประกันตัวออกนอกประเทศโฆษกศาลเผยอธิบดีศาลภาคสองเนี่ยสั่งตรวจสอบข้อเท็จจริงศาลพัทยาให้ประกันคดีผู้ต้องหาชาวเยอรมัน คดีอนาจารเด็กบินกลับบ้านเกิดยังไม่กลับไทยนะครับ ย้ำออกหมายจับปี สองห้าหกห้า คดีรอตัวส่งศาลแจ้งเหตุให้ออกนอกประเทศ ก็คือแน่นอนครับว่าผู้ต้องหาเป็นชาวต่างชาติ เมื่อเขาออกนอกประเทศแล้วเขาไม่กลับมาอยู่แล้ว ใครจะกลับมาล่ะครับ ใครจะกลับมาเพื่อจะมารับโทษครับ คงไม่มีใครหรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนะครับคนของประเทศไทยแล้วหนีออกไปนอกประเทศแน่นอนครับ ถ้าเงินหมดยังไงก็ต้องกลับประเทศ แต่คนเขาไปประเทศเขา เขาก็กลับไปประเทศเขา ถูกต้องไหมใครเขาจะกลับมารับโทษที่ประเทศไทย สี่ ธันวาคม สองห้าหกหก ตามที่ปรากฏข่าวเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับสกู๊ปข่าวร่วงละเมิดทางเพศเด็กในประเทศ ซึ่งมีผู้ต้องหารายหนึ่งสัญชาติเยอรมัน ถูกจับในประเทศที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างถูกดำเนินคดี แต่กลับหลบหนีไม่เดินทางมารายงานตัวตามนัดหลังได้รับอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศในช่วงประกันตัว ล่าสุดนายสรวิทย์ลิ้มปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมกล่าวว่าประธานศาลฎีกาทราบข้อมูลตามที่ปรากฏข่าวแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจได้ติดตามความคืบหน้าและให้ผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเหตุและข้อเท็จจริง ในคดีดังกล่าวซึ่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสองที่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลในเขตของภาคสองรวมถึงศาลจังหวัดพัทยาที่ ที่เป็นที่เกิดเหตุในกรณีนี้ได้มีคำสั่งให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและลำดับเหตุการณ์ของคดีนี้ว่าเป็นมาอย่างไรเพื่อได้ผลสรุปตรวจสอบเป็นอย่างไรแล้วจึงจะพิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไปโดยคดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยานำตัวนายเจนคริสนะสัญชาติเยอรมันอายุ ห้าสิบห้า ปีผู้ต้องหามายื่นคำร้องฝากขังต่อศาลจังหวัดพัทยา ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า ถูกตั้งข้อหา จากกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีซึ่งมิใช่ภริยาและตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและกระทำอนาจารเด็กอายุถึงยังไม่ถึง สิบห้า ปีซึ่งตามพฤติการดังกล่าวหากระทำต่อเด็กหญิงซึ่งร่วมประเวณีสามครั้ง เหตุเกิดที่คอนโดแห่งหนึ่งตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีช่วงเดือนมิถุนาสองห้าหกห้าซึ่งการฝากขังนั้นสอบ ซึ่งการฝากขังชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนผู้ร้องไม่คัดค้านกรณีผู้ต้องหาขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวและผู้ต้องหาก็ไม่คัดค้านการฝากขังชั้นฝากขังศาลอนุญาตตามคำขอและมีเพื่อนคนไทยของผู้ต้องหายื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เงินสด สองแสน บาทขอประกันตัวศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวนพิจารณาอุทธรณ์ฎีกาให้ทำสัญญาประกันมีราคาประกันตามมาตรฐานกลางวางหลักประกัน สองแสน บาทพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลและให้แจ้งตม.ทราบคำสั่งด้วยซึ่งตามสัญญาประกันนายประกันรับว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาส่งศาลตามนัดทุกครั้งหลังจากมีการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหายังคงติดต่อขอดำเนินการต่างๆทางศาลอยู่ ต่อมาวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกห้า นายเจนผู้ต้องหายื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดพัทยาขออนุญาตเดินทางออกนอกราชอาณาจักรชั่วคราวไปประเทศเยอรมันในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกห้า เนื่องจากมีความจำเป็น ติดต่อธนาคารที่ประเทศเยอรมันเพื่อแสดงตนและขอให้ธนาคารเปิดการใช้ ระบบการเบิกเงินออนไลน์ที่ถูกระงับไปเนื่องจากมีผู้พยายามเข้าไปใช้บัญชีสามครั้งและกิจการเสื้อผ้าที่ผู้ต้องหาร่วมทำธุรกิจกับหุ้นส่วนในประเทศเยอรมนีมีปัญหาที่เป็นเหตุให้ผู้ต้องหาต้องเดินทางไปแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งผู้ต้องหาระบุด้วยว่าไม่ได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาและประสงค์จะขอต่อสู้คดีถึงที่สุดโดยผู้ต้องหาจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าหกห้าและจะรีบมารายงานตัวต่อศาลทันทีในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกห้าผู้ต้องหายินดีวางเงินประกันต่อศาลโดยเสนอวงเงินสด ห้าแสนล้านบาทปฏิบัติตามคำสั่งและข้อบังคับที่ศาลกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยศาลพิจารณาเอกสารคำร้องและเอกสารเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจที่ผู้ต้องหาแนบมาด้วยแล้วอนุญาตให้ออกนอกราชอาณาจักรได้เป็นการชั่วคราวเนื่องจากเห็นว่า มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งในประเทศไทยมีธุรกิจในประเทศไทยมีภริยาเป็นคนไทยและประสงค์ขอต่อสู้คดีซึ่งผู้ต้องหามีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศตามเอกสารของธนาคารและหุ้นส่วนทางธุรกิจโดยให้มารายงานตัวในวันที่สิบสี่ โดยให้มารายงานตัววันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกมิฉะนั้นจะถือว่าผิดสัญญาประกันแต่เพื่อเป็นการประกัน การมาศาลตามกำหนดจึงเห็นสมควรให้ผู้ต้องหาวางหลักประกันเงินสด ห้าแสน บาทโดยวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกห้าทนายฟาร์มของผู้ต้องหายื่นขอขยายเวลารายงานตัวเป็นวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกห้าซึ่งศาลมีคำสั่งอนุญาตแต่เมื่อถึงวันนัดปรากฏว่าผู้ต้องหาไม่ได้มารายงานตัวศาลจึงมีคำสั่งลงวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้าให้ออกหมายจับผู้ต้องหาพร้อมสั่งปรับนายประกันตามสัญญาประกันและยึดเงินวางประกันออกนอกประเทศทั้งหมด เจ็ดแสน บาทซึ่งศาลมีหนังสือส่งถึงผบตรทราบในวันที่สองธันวาคมสองห้าหกห้าด้วย ต่อมาวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้าพนักงานอัยการจังหวัดพัทยาจึงนำสำนวนคดีมายื่นฟ้องนายเจนต่อศาลจังหวัดพัทยาเป็นจำเลยคดีหมายเลขดำออ่างหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ทับสองห้าหกห้าความผิดตามปอาญามาตราเก้าหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดเก้าโดยท้ายฟ้องโจทก์ระบุว่าหากจำเลยยื่นคำร้องขอประกันตัวขอให้อยู่ในดุลยพินิจของศาลซึ่งวันเดียวกันศาลจังหวัดพัทยาได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ตรวจสำนวนฝากขังแล้วพบว่าศาลมีคำสั่งออกหมายจับนายเจนเลขที่ สี่ห้าเจ็ดทับสองห้าหกห้า ลงวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้าและปรับนายประกันซึ่ง จนถึงวันฟ้องยังจับตัวจำเลยไม่ได้และนายประกันยังไม่ได้นำตัวจำเลยมาส่งศาลศาลจังหวัดพัทยาจึงได้ออกหมายจับใหม่ชั้นพิจารณาหลังถูกฟ้องและกรณียังไม่แน่ใจว่าตัวจำเลยได้เมื่อใดจึงให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความชั่วคราวหากจำเลยได้หากจับจำเลยได้เมื่อไหร่ให้อัยการโจทก์แถลงศาลเพื่อให้ยกคดีมาพิจารณาใหม่ต่อไปโดยศาลมีหนังสือแจ้งผบตรและเลขาธิการสำนักศาลยุติธรรมทราบเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกห้าดังนั้นขณะนี้ขั้นตอนจึงอยู่ในระหว่างพนักงานตำรวจจะติดตามตัวจำเลยตามหมายจับใหม่มาส่งศาลเพื่อพิจารณาคดีต่อไปอันนี้ก็คือเป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้น การที่ให้ชาวต่างชาตินะครับปล่อยตัวนะครับจากประเทศไทยออกไปสู่ประเทศเขาโอกาสที่จะกลับมาผมว่าคงจะยากและก็อย่างที่บอกว่าเป็นนักธุรกิจมีการวางเงินอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเขาไม่สนใจอยู่แล้วครับเรื่องของเงินนะครับเขาไม่อยากจะติดคุกเขาไม่อยากจะถูกดำเนินคดีอยู่แล้วแน่นอนครับว่าการที่นะครับดุลยพินิจของศาลหรือว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องว่ากันไปแต่ที่แน่ๆ ปัญหามันก็คือว่าถ้าเป็นขบวนการของศาลแล้วไม่ได้มีเรื่องของการที่ติดสินบนในการปล่อยตัวอะไรเงี้ยไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ปัญหามันก็คือว่ามันมีการเรื่องของการรับสินบนรับสวยรับสินบนเนี่ยนะเพื่อการปล่อยตัวไปเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่า ปัญหามันก็คือว่ามันตีแผ่ไปในโลกออนไลน์อย่างที่บอกว่ายุคนี้เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลโลกออนไลน์ซึ่งข้อมูลต่างๆออกมามันก็จะทำให้วันนี้ขบวนการยุติธรรมของประเทศสามารถใช้เงินซื้อได้นะครับใครทำผิดที่ในประเทศเราก็ถ้ามีเงินก็สามารถเอาเงินอุดเจ้าหน้าที่แล้วก็สามารถกลับประเทศของตัวเองได้นี่คือผลกระทบที่ตามมามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ